สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามทางช่องน้องเอพารวย กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ทางช่องน้องเอพารวยนะคะ วันนี้นะคะ เลขปู8ปู38มาแล้วนะคะ งวดที่ผ่านมาเนาะก็เข้าบนล่าง งวดนี้ปูให้มาแล้วนะคะ บนนะคะ726 736นะคะ2ตัวก็2636นะคะ อันนี้บนล่างนะคะ95616540อันนี้นะคะแอดก็เอามาให้เพื่อนๆดูเป็นแนวทางนะคะ ถ้าชอบก็ซื้อ ไม่ชอบก็ไม่ต้องซื้อนะคะ สนับสนุนรัฐบาลนะคะ ซื้อก็ขอให้มีสตินะคะ อย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อน แล้วก็มาต่อที่เลขแนวทางรัฐบาลนะคะ งวดที่ผ่านมาก็เข้า05นะคะล่างนะคะ อันนี้ให้เล่นบนล่างนะคะ มี40 42 49 90 92 20นะคะ ถ้าชอบก็ซื้อนะคะ แล้วก็มาต่อเลขคำนวณ อันนี้ให้บนนะคะท่านผู้ชม เล่นแบบ3ตัวล่างอะไรนี่ก็ได้นะคะ งวดที่ผ่านมานะคะก็เข้า755นะคะกับ470นะคะแอดก็เลยเอามาให้เพื่อนๆดู อันนี้ก็ลองเอาไปซื้อดูนะคะ ซื้อลอตเตอรี่ก็ได้นะคะ ถ้าชอบก็ซื้อนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่าน เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ย้ำมาเป็นแนวทางชอบซื้อไม่ชอบผ่าน แล้วก็มาต่อเลข ไหปลาร้าไหโบราณนะคะ งวดที่ผ่านมาก็เข้าบนล่างเลยนะคะ งวดนี้นะคะเขาเห็น4ตัวนะคะ5831แอดจับคู่ให้นะคะ58 53 51 31อันนี้ให้ซื้อบนล่างนะคะ ถ้าชอบถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะคะ แล้วก็มาต่อที่เลขคำนวณ อันนี้ให้เลขซื้อ2ตัวบนล่างนะคะ งวดที่ผ่านมาก็เข้านะคะ ก็มี86 21เป็นแนวทางนะคะ ถ้าชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ขอให้เพื่อนโชคดี